สบายดีพี่น้อง
ไม่เฮ้ยมันดูมีแววแถวๆนี้
สบายดีสุขุสุขคน
โอ้ถือซองไหน
ไม่ค่อยนะ มันบ่อยาก
พอๆกับซองน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง
เจ้าใส่อยู่บ่ได้น่ะล่ะ
หาอยู่หากินยามกลางค่ำกลางคืน
ไป
ยามเบ็ดกบ
สบายดีพี่น้อง มายามกบพี่น้องจะแล่นจะไข่แล้ว
ทางไปทางมันพี่น้อง
ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว
เจ้ย
นี่ ถึกแล้วนั่งหนึ่งป๊าด ถึกว่าอยู่คุณนะ
โอ้มันน่ะนะ
มันแม่นกบอยู่อ่ะ
ไม่เขียดตะสาสองโตได้
อุ้ยพี่น้องนี่
จ้าก็มายึงเลยจ้ามายึงสองตัวเลย
ต้องโตกับผู้เล่นตัวหนึ่ง
ไป
เอาคือว่าเออล้างมาตัวหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง อย่าว่า
ไผ่คมจ้ะ
ยิ่งละไป
มอนมอนเออ
อ้าวพี่น้องนี่
มันพี่น้องครั้งแรกเลยที่เขามาเยื่องเบ็ดกบ เอ้าเขาบ่ได้มาเยื่องดอกเขามาถ่ายคลิป
เอาละ
หงอง เขียนเจียงเจียงเอียงเลยเลยเขาว่า ตามัน
ปลามีไหน ข่อยคือว่าปลามี
ได้ห้วยน้ำร้ายทั้งไว้มื้อนี้
โอ้ย คันบ่ไปนะน้ำละ70ผู้ใด แต่นี่ไปซองน้ำละ50
บ่เยินนี่นะบ่
โอ้
โหดร้ายขนาด
มันจะว่า
ได้แถวได้อีกวัน
นั่นนู่น
เออได้สิพาไปดอก
ยามแต่เช้าได้มื้ออื่น
น่าจะพาปล่อยแต่เช้าได้ไหม คนแห่งกัน
หัวไก่บ่ได้ครั้งก็มี
อะไรอยู่ แต่ข้าวสีนอนลงมายังม่วงแรกอะไรอยู่
วิธีใส่เบ็ดกบอย่างถูกต้อง
มามา พี่น้อง
<coughs> แต่ว่าเสียงเหลือไปเจองู
งูน้ำเนาะ งูเสะวัง
งูตะปามันขึ้นมาอยู่แถวนี้เนาะ
ข้ามนี่ก็เห็น
มันเผาน้องบ่
มันอยู่ในน้ำเลย ไปกูได้ไป
ปะพี่น้อง
ได้มาละสองพี่น้องน้ำเบาต้นพ่นละเจ็ด
ยังไว้เลยติ
จูนปวดบ่ต้น
มันจะสิโดดกินได้ ห้องบอกว่าบ่เตย
เออ
<laughs>
อันนี้เขาบอกเลี้ยวมาต่ำๆอยู่มันโดดลงบ่
ตะกี้ใช้เบ็ดป่า ล่ออัน เปลี่ยนอาชีพ
ก็เลยมาใส่เป็นโกแทน ตามมาพี่น้อง ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตามมาเลย
ก็มาคลิง
นะ
พี่น้อง อันคลิปวางเว้นนี่ ต้องขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเอ้ยจักมือไปถืออีหยัง
โอ้ย
มันบ่มีเสียง
ถึงแล้วเฮ้ย
อ้าวนี่ใช่
นี่
ใช่เลย
ในต้นไม่ใช่เขียด
เกยเฮาบอกว่าบ่ เขียดตะโป
กบกระดูกมัน
โอ้ยกระยามัน บริเสียหาย
คือว่านับหนึ่ง
หลักหนึ่ง
นับอยู่บ่ซ้ำนะ
บ่นับ
พี่ของแท้มันออกล้อ
ใช่เฮ้ย
พี่ป้าดไปน้ำกับนี่
<coughs>
ตัวเผาเลยกับนี่ตรงนี้มันออกล้อพี่น้อง
ใช่เฮ้ย
นี่
ขี้ต้มมาเลย
ตัวหนึ่งโดดไป
มันมาเผากันบ่
เออ มันนั่นอยากกินเด้
มันจะกินกันเองหมดแล้ว
เขาก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องนานน ตอนนี้ยังบ่ทันเป่งบ่เฮ้ย
เป่งหมดแล้วตัวใดก็ มาพี่น้องมา
หน้าลุ่มก็ไม่ใช่บ่
บ่ มาลุมหน้าบ่มีกบ
งามได้เขานี่
ที่นี่ช่วงนั้น เกี่ยวเด้อหน้าลุม ไป
อย่างมันนะมานะ คือบอกว่า มานอีกแล้ว
บ่ถือ
อยู่
เอาไปแล้วตอนนั้นก็เลย ตามอยู่กี่ไร่เนี่ยมันก็เลยบ่ถือ
<coughs> แมงใหม่ <coughs> ทั้งดุ่มก็มีบ่เฮ้ย
มี
ก็สิยังไปบ่กันเด้อ <coughs> มาเจดำตัว คอยว่างามอยู่เด้อเขาท่านี้เนาะ
ถึกอีกแล้วพี่น้อง
ใช่เลย
ว้าวบ่มี
โอ้เขียดหมู
เขียดหมูโอ้ยเขียดหมูมา
ก็เราบ่ได้เห็นนะของสิย่างไปต้นหนาเลย
เขียดหมูมาเผา
เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีละการผักหรือว่าหยุดกล่องอีกเนาะ
โอ้ยมันมีคือบ่ถือ มันบ่มีอีกเหรอ
จะใส่ฮอดใส่ซะ เบิดบ่ ทางนี้ยังอยู่
ข้าวงามเนาะ
งามแต่ว่ามันอยากหยา
มันบ่ได้อยากเลยหามันหลายอยู่
แต่ละปีบ่ได้มีหยา หึ จัก จะให้ว่างัวกินข้าว เออท่านี่บ่
บ่
งัวกบใหญ่บ่ เป็นตาย่านเป็นตาย่านพี่น้องเอ้ย ใส่ขางป่า
ย่านเนาะ
ย่านพอ
โอ้ยท่านี้คือบ่มีกบพี่น้อง
ก็ย่างออกได้ซะ
บ่ มาโล โอ้ยดูดเว้ย
บ่เห็นบ่เฮ้ย
ดูคักกะลี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ
ตอนค่ำตอนนั้น
คลิปแรกของน้องสาวหล่าได้ คือว่า <laughs> มันว่าจังได๋เนาะ เฮาก็จำบ่ได้ สิเอาอันขี้กระเดือนพี่น้อง
เต็มเลย
ขี้กระเดือนเฮ็ดเหยื่อเนาะ คันใส่บินเบ็ดปลานะสิเอาเขียดตะแอกอันนี้ เขียดทราย คันแม่นมันอยู่ควย อันอยู่ในขี้ดินทรายก็เขียดทรายเอิ้น ถ้ามันอยู่แถวน้ำก็เขียดตีแอกบ้านเฮานี่ หนูก็มีบ่เฮ้ย ใช่
มันโหดบ่
สูงข่อยก็ว่าเจ้าใส่นะ
นี่ฮะ เบ็ด 30 หลัง
เบ็ด 30 หลังพี่น้อง เบ็ดบ่ได้หลาย
ได้สาม
สามโตผ่านไป สิมีโตที่สี่บ่ ก็รอลุ้นรอชม รอเบิ่ง มีเบ็ดบ่
เรียบร้อย
ใจได้แค่มอง
เป็นสี
มันมานอีกเลย เด้
โตนเด้
มันบ่กินเบ็ดซ้ำ
ไล่มันไวโพด มันบ่ได้ตั้งหลัก
โดดต้อม
เห็นอยู่น้องสองโต
เจ้านะ
จักเบ็ดไปต้อมแต้มต้อมแต้มมันอยู่นี่แต่เสียง
ของขอท่านนั่นน่ะ ตามมาพี่น้องไว้
ย่างไว้เลยติ
โอ้ อยู่ไผอยู่มัน อันนี้บ่แม่นงูน้ำเด้อ กับงูกระบะ งูสมพาน
ใช่เลย
นี่
โอ้โห
พี่น้อง อันนี้งูพิษเด้อนี่
ปะปะปะ ไปไปไปมัน ห่วย
อันนั้นเด้ หัวว่าดอก
เนี่ยนี่แหละ ข่อยจังบ่อยากไปกลางคืน
โอ้ย คือเจ้าเห็นอันนี้ยังน้อย บักการเลี้ยงยังไงกว่านี้
<coughs> เจอสองงู เจอเนื้อคู่หรือว่าจะเจออันศัตรูเนาะ สิ้นแล้วย่าน
เอ้ย ยังโลด ยังโลดได้
ยังยังไงให้ถือหลักการ
อธิบายมาหน่อย เมื่อไปเอากบเขาเลยนะ เสียหัว หาตาเสียบ่ได้ เสียหัวแล้ว หมอ เอ้ย ฮะน่ะเด็กต้นเดียว
ขี่กระปุกหัว โอ้ย หน้ามาแต่ใช่นี่
น้ำน้ำเนี่ยตัวหนึ่ง
จบพี่น้องจบ อ๋อ โอ้ ชิ้นแหลน <coughs> มาได้ไหมงัวมันสิเอาเบ็ดไปเลยนี่
โดนสามโลด
ก็ถือจะล้างเลยของเจ้า
มันอยู่ในเดิน
เบิ่ง
มันมีกบอยู่บ่เนี่ยนี่ ที่สมอง
โอ้ยมันเลิก
มักเบ็ดมันบ่อยากดีนะถือมันมาอยากเลย
เบิดบ่บัดนี้เฮ้ย อะเกย
บ่หลอนจักว่า
เปิดผ้าแบบเหลือมงามเลย
หลูดเบิดเลยแถวนี้
คงยอกคงย่อง พี่น้องจ๋า
ทางในเกียงเขาปากกันเลยยังยามอยู่มือ หก
เนาะสรุปผลงานจะจากโตเลย
บ่ได้จะมายามใหม่บ่แม่นบ่
บ่มีแต่ลาปิดคลิปไปเบิ่งเจดำเห็ดหยังลมบ่าวบ่
สามตู้พี่น้อง
ไปไปไปโลดขันได้สามตัวบ่ต้องเบิ่ง
สามตู้
เอาเว้นนี่ได้ยักโตเฮ้ย
เว้นนี่ไปหา
เป็นแปด ประมาณโลหนึ่งเนาะ
ประมาณ8 โล ตัวละโล
หือ
ประมาณบ่ฮอดโลจังบ่จ้า ประมาณ5-6 ขีดแล้ว ประมาณ8 ขีดพี่น้อง8 ตัว
ตัวละขีดพู
บ่มีดอกป้าเอ้ย
ทำอะไรเจ๊ดำ
นอนอยู่
สบาย
เด็ก30 ลางได้สามตัว
บายเพียนออกกลางค่ำกลางคืนกินแล้วก็
พี่น้องเอ้ยลาละพี่น้อง คือลาไปสิถาพยายามอีกรอบแต่ห้างบ่ถาเลยค่ะ
เจ้าที่เมื่อบ่
เมื่อละข่อยเนาะ
เมื่อแล้วค่อยยังจะน้อยเขากับเมื่อน้ำพัง
ค่ะเฮาพยายาม
ตัวกับพยายามแล้วแต่จังน้อย
ไป
ฮอด
ตัวใหญ่ก็ได้ตัวกบนะ
ใหญ่เติบเลยของชิ้นเนี่ยตัวบักใหญ่ใหญ่หนึ่ง
ให้พี่น้อง
ใหญ่นะ
กบบ่ได้ใหญ่
จำก็น้อยนี่บ่
โตตอนถึงตอนค่ำนะใหญ่กว่านี้เลย
ได้มั้
ลาเลยพี่น้อง ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี